ค่ะสวัสดีค่ะก็สำหรับใครที่ลัคนาราศีธนูนะคะที่กำลังรอคลิปอยู่สำหรับคำทำนายสามดาวใหญ่ย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะเหมาะเจาะลึกพลังงานดวงดาวสำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ดวงที่1จังหวะแรกเลยราหูเขาย้าย5พฤษภาคม68นี้เข้าสู่เรือนสหัชชะสหัชชะคืออะไรคือเพื่อนพี่น้องการสื่อสารอะไรต่างๆใครที่อยู่เฉยๆมานานนะคะสำหรับลัคนาธนูบอกเลยว่าต้องมีการขยับตัวอย่างแรงได้เพื่อนใหม่ที่มี ประโยชน์มีเทคโนโลยีพวกอินเทอร์เน็ตในการต่างๆรวมไปถึงพวกขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยคือปังเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ลัคนาราศีธนูต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆพวก AI ภาษาการสื่อสารต่างๆนะคะเพราะว่าพลังงานของราหูรอบนี้ความไม่แน่นอนแต่นำพาไปสู่สิ่งใหม่ค่ะฉะนั้นแล้วคนที่อยู่ใน comfort zone มานานแสนนานเนี่ยเตรียมตัวออกโลดแล่นได้เลยนะคะลัคนาธนูนะคะอีกช่วงหนึ่งนะคะก็จะเป็นช่วง13พฤษภาคม68ดาวพฤหัส ย้ายจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปัตตนิศัตรูคู่ครองสัญญาคนรักนะคะช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยลัคนาธนูถือได้ว่าเหนื่อยกับปัญหาเรื่องของสุขภาพวกวกวนวนงงงเสียเงินแบบไม่ได้อะไรกลับมานะคะหลังจากนี้จะเริ่มคลี่คลายพฤหัสเขาย้ายเข้าเรือนปัตตนิดวงเริ่มเป็นระบบมากยิ่งขึ้นมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือได้คู่ได้หุ้นส่วนหรือได้ทำสัญญาอะไรใหม่ๆก็เริ่มไปได้ดีค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะพฤหัสเขามีการเดินที่ผิดจังหวะนะคะคือช่วง2ตุลาคมถึง22ธันวาคม68กับช่วง31ธันวาคมถึงขออภัยค่ะ31พฤษภาคมจนถึง20ธันวาคม69ข้อควรระมัดระวังนะคะเขาจะมีการย้ายนะคะแล้วก็ตัดช่วงนี้อาจจะต้องมีการแบบ ระมัดระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาดเสียเงินง่ายอย่าค้ำประกันหรืออย่ารีบรับปากใครนะคะแล้วช่วงสุดท้ายนะคะ ดาวเสาร์เขาย้าย19พฤษภาคม2568ย้ายเข้าไปพบเรือนที่เรียกว่าพันธุบ้านครอบครัวรากฐานนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายบ้านสร้างบ้านปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะคะแต่ต้องตรวจสอบดีๆนะคะว่า เสาเนี่ยเขาเป็นปาปะเคราะห์เนาะเขาต้องมีความละเอียดรอบคอบและบทเรียน ต่างๆที่ผ่านมาจะเป็นตัวช่วยสนับสนุนชาวลัคนาราศีธนูในการตัดสินใจนะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะถ้า ตัดสินใจแบบแล้วทำแบบรีบร้อนจะเจอปัญหาทางโครงสร้างหรือบางทีอาจจะเสียเงินซ้ำซ้อนได้ถ้าทำแบบวางแผนแบบละเอียดรับ